สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู รถพ่วง ลงลูกรังนะครับ ทำถนนคุณผู้ชม อยู่กันกับหจก.พาทิศคอนสตรักชั่นนะครับ โอ้ โอ้ สถานที่ครับแคบครับ โอ้อันตรายสายไฟถอยก่อนถอยก่อน ข้างบนนั่นสายไฟนะครับสามเฟส ไม่มีฉนวนหุ้ม จี แซด สามหกศูนย์นะครับพ่วงที่สองนะ พ่วงแรกถ่ายไม่ทัน พ่วงแรกนี่จะเป็น ฮิโนเมกานะครับ น่าจะเป็นสามสี่สี่นะ เป็นพ่วงที่สามนะครับ เป็นเดก้านะครับ เดก้าสามยี่หรือเปล่าไม่มั่นใจ ทำถนนนะครับก็ ตรงที่มันต่ำแล้วว่าตรงที่ไม่ค่อยดีก็ลูกรังอัดครับ ข้างบนนั่นต้องระวังหน่อยนึงนะ เพราะว่าสายไฟนะครับสายไฟ โอ้อันตรายเด้อ เพราะมันดูดแรงนะครับเหล็กนี่ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ย เสียวแทนครับเสียวแทน กลัวมัน spark ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวมันโดดลงมา โอ้ สองเจ็ดศูนย์นะครับ จี เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ ข้างๆกันก็จะมีเกเดอร์นะครับ Caterpillar หนึ่งสี่ศูนย์ จี โอ้ตัวนี้ตู้แอร์ครับ อ่าเข้ามาอีกพ่วงครับคุณผู้ชมมาดูกัน โอ้ สามหกศูนย์นะครับ แถวนี้ก็ปลอดภัยอยู่ครับเมื่อกี้นี้อันตรายเลยล่ะนี่ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ โอ้ พ่วง สิบแปดล้อนะครับเซมิดัม <coughs> เอกเอกเอก เป็นนิ่มๆเลยครับ อ้าวเป็นเอก โอ้ จะสีหนาปึ๊กเลยครับ ลูกพ่วงสามิตร สิบแปดล้อนะครับ ดำได้สามกอง น่าจะดำได้สามกองของหกล้อเองนะครับสิบแปดล้อนี่ อ่ะ อ๋อติดกระบะครับ นี่เวลาดับดินมันติดนะครับไอ้ถาด ส่งเอสฟัน อ่ะเดี๋ยวรอดัมครับ มาอีกพ่วงหรือเปล่านะ เข้ามาอีกพ่วงครับรถพ่วงวิ่งด้วยกันทั้งหมดก็จะมีหกพ่วงนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นพ่วงสิบแปดล้อนะครับ แปดล้อเนี่ยมันกลับลำง่ายครับพอดี ลักษณะงานเนี่ยมันเป็นลักษณะงาน ที่แบบว่า ดัมดินหรือว่าเข้าในที่แคบนะครับส่วนมากก็จะเป็นดัมเซมิดัมสิบแปดล้อนะครับ ถ้าเป็นยี่สิบสองล้อก็จะยาวนะครับ แล้วก็การเลี้ยวก็จะลำบากกว่าสิบแปดล้อ แต่ตอนเกียร์นั้นจะเป็นช่วงที่สองนะครับ part ที่สองของคลิปนะครับ part นี้ก็ จะเป็น part ที่ถ่ายเฉพาะงาน dump ของรถพ่วงนะครับ ส่วนงานงานเกรดแล้วก็บดอัดเนี่ยก็เดี๋ยวถ่ายให้ part ที่สองครับ สำหรับหจก.พาทิตคอนสตรักชั่นนะครับ อ๋อ โอ้มันเดี๋ยวครับติดถาด เดี๋ยวเข้าไปหาที่แซะครับ อีกพ่วงครับสามหกเหมือนเดิม จี เอ็กซ์ แซด Deca สามหกศูนย์ เซมิดำสิบแปดล้อครับ กับหจก.พาทิตคอนสตรักชั่นนะครับ รายได้ดีนะครับขับรถพ่วง <laughs> อ้าวให้รถเล็กไปก่อน รถเยอะจริงๆครับถนนแคบด้วยนะครับตอนนี้ถนนมันกว้างแค่หกเมตรเองนะครับค่อนข้างแคบ ถ้าขยายได้สักแปดเมตรเนี่ยพอดีเลยครับ หกเมตรนี่แคบไปนะรถอ่ารถกระบะสวนกันลำบากนะครับ ขึ้นเลย รอล้มกองทีเดียวครับจะได้คุ้มค่าน้ำมันรถเกรดเดอร์นะครับ โอ้ กองใหญ่ครับ หนักนะ กองใหญ่ๆเนี่ยหนักรถเกรดครับ